ทำไมถึงมีผู้คนบางประเภทที่ชอบเคี้ยวฟองน้ำ เรามาหาคำตอบกันบางคนอาจเคี้ยวฟองน้ำด้วยหลายสาเหตุ เช่น หนึ่ง ความรู้สึกทางสัมผัส ฟองน้ำมีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม และเด้งบางคนอาจรู้สึกสนุกหรือสบายปากเมื่อเคี้ยว สอง พฤติกรรมซ้ำๆหรือ stimming คนที่มีภาวะบางอย่างเช่น เอ ดี เอช ดี หรือออทิสติกอาจมีพฤติกรรมเคี้ยวสิ่งของเพื่อช่วยให้รู้สึกสงบหรือโฟกัส สาม ความเครียดหรือความวิตกกังวล คล้ายกับการกัดเล็บ หรือเคี้ยวปากกาการเคี้ยวฟองน้ำอาจเป็นวิธีระบายความเครียด สี่ ความอยากรู้อยากเห็นเด็กเล็ก หรือบางคนอาจเคี้ยวฟองน้ำเพราะอยากรู้ว่ามันมีรสชาติหรือสัมผัสอย่างไร ห้า ภาวะไพเคอร์เป็นภาวะที่ทำให้คนอยากกิน หรือเคี้ยวสิ่งที่ไม่ใช่อาหาร เช่นดินทราย หรือฟองน้ำ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการขาดสารอาหารหรือปัญหาสุขภาพจิต ข้อดีของการเคี้ยวฟองน้ำ หนึ่ง ช่วยลดความเครียดและความกังวล การเคี้ยวสิ่งของอาจทำให้บางคนรู้สึกสงบและผ่อนคลายเหมือนกับการเคี้ยวหมากฝรั่ง สอง ให้ความรู้สึกพึงพอใจ ฟองน้ำมีสัมผัสที่นุ่มและเด้งบางคนอาจรู้สึกสนุกหรือสบายปากเมื่อเคี้ยว สาม ช่วยโฟกัสและเพิ่มสมาธิสำหรับบางคนการเคี้ยวสิ่งของช่วยให้จดจ่อกับงาน หรือกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น ข้อเสียของการเคี้ยวฟองน้ำ หนึ่ง อันตรายต่อสุขภาพ ฟองน้ำไม่ใช่อาหารถ้าเผลอกลืน เข้าไปอาจเสี่ยงต่อการอุดตันในลำไส้ ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิต สอง สะสมเชื้อโรค ฟองน้ำสามารถเก็บเชื้อแบคทีเรียและสารเคมีจากการใช้งานหากเคี้ยวบ่อยๆ อาจเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อหรือสารพิษเข้าสู่ร่างกาย สาม ทำให้ฟันเสียหาย แม้ฟองน้ำจะนุ่มแต่ หากมีการเคี้ยวบ่อยๆ อาจทำให้ฟันสึกหรือมีปัญหาเกี่ยวกับขากรรไกรได้ สี่ อาจเป็นสัญญาณของภาวะไพเคอร์ถ้ารู้สึกอยากเคี้ยว หรือกินฟองน้ำบ่อยๆ อาจเกี่ยวข้องกับภาวะไพเคอร์ซึ่งเป็นอาการที่ทำให้คนอยากกินสิ่งที่ไม่ใช่อาหารและอาจเกิดจากการขาดสารอาหารเช่นธาตุเหล็กหรือปัญหาทางจิตใจ แต่ถ้าหากมีการกลืนฟองน้ำควรหาทางเลิกหรือปรึกษาแพทย์เพื่อหาทางแก้ไขที่ปลอดภัยกว่า